วันนี้จะพาไปไหน
พาไปโกดัง
อเมริกาจริงๆใช่ไหม
ใช่
ล้วนเลยเหรอ
ล้วนอเมริกาล้วน
ถ้าของปลอมกูว่าเนี่ยขับรถกลับแล้ว ทิ้งเลย
อุ้ย นี่ โอ้โหสุดยอดฮะดูแผนผมแผนออกไปครับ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 
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับทำอะไรครับเนี่ย คุณทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อะไรไม่ได้ยินมันเล่นเกม
นัดตี 3:30นี่คือไงครับ
เล่นเกมครับ
อ๋อนัดตี 3:30คือเล่นเกมก่อนถึงกี่โมงวอร์มถึงกี่โมง
ใช่วอร์ม 10 โมง
ออก10 โมงเหรออ๋อนัดตี 3:30มาเล่นเกม
ไม่ใช่ ก็คือตอนนี้คือเรากำลังรอสมาชิก
ใครคนนั้นคือใคร
นัสิพงศ์โจโจ้
เดี๋ยวนี
สติกเกอร์
้เขาช้า
ตั้งแต่มีเบนซ์
ตั้งแต่มีเบนซ์ก็ช้าขึ้นมาทันทีเฮีย
ตั้งแต่ขับเบนซ์ ไม่ครบเป็นเฮ้ยมันจะโทรทำคุยอะไรแต่พอแล้ว
เป็นอะไรก็ไม่รู้
สัญชาตญาณนักสู้
สองที่
คือสภาพที่มาคือสภาพเดือดซับ
ไม่ต้องพูด อะไรเยอะเร็วๆเขารออยู่ช้าคนเดียวมึงอ่ะ
โอเคครับ วันนี้นะครับผมไม่ช้านะเพราะว่าเฮียโจ้ช้าอยู่คนเดียวนัดกันตี
นัดกี่โมง
3
จมกี่โมง
ไอ้เกือบตี 5
นี่กี่โมงตอนนี้ตี 5
ก็เล่นเกมจนแชมป์แล้วแชมป์อีกก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปโรงเกลือกันนะฮะต้องบอกว่ารอบที่แล้วถามว่าทำไมรอบนี้ต้องไปอีกรอบที่แล้วเราไปไม่สุดวะ
รอบที่แล้วไม่ได้ของแต่รอบเนี้ยที่เราไปอ่ะมีเขาพาไปเดินใช่ไหม
เยอะ มีคนพาไปเดินเขาเรียกว่าเซียนไม่ใช่เซียนหรอกไอ้เหี้ยแท็ก ไอ้เหี้ยนี่แหละ
ไม่อะเขาเซียนอยู่
เซียนคุยอะไร
ชัวชงเขาหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยพูดไปเรื่อยพูดก็ไม่ชัดสัตว์
พูดยังไง
จะเอา100 บาทร้อยดู
ใส่ได้พี่ใส่ได้
ไอ้เหี้ยอยากได้สีขาวจะเอาสีดำให้ลูกค้า
พี่สีดำไหม
ลูกค้าใส่39เอา43ให้ลูกค้า
เหี้ยบ้าใส่ได้ใส่ได้
แล้วบอกใส่ได้ใส่ได้ คือถ้าใครสนใจก็มานี่ฮะร้านนี้สนใจก็ไปติดต่อได้ถ้าเท้าอย่างกูใส่40พวกบอกให้ใส่38
เอางี้คุณอยากจะซื้ออะไรอะให้ไปร้านอื่นแต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะใส่อะไรอะไปร้านมัน
ไม่รู้จะซื้ออะไรมาร้าน ครับผม
บุกอีกรอบ
ไป
ไป
เฮ้ยโอเคตอนนี้เราถึงโรงเกลือกันแล้วนะครับเพิ่งจอดรถเสร็จนะครับแต่ว่ามีคนไม่อยากทำงานแล้วไม่อยากถ่ายแล้ว ขอสัมภาษณ์หน่อยครับว่ารู้สึกยังไงทำไมไม่อยากถ่ายแล้วครับ
โจ้ อ่ะหัว
มึงอะ
ไม่ถ่ายได้มาเลย ถ่ายได้
เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะ
ไปก่อนเลย
ไปก่อนเลยฮะ
กูดูแลรถเลย
ได้โจเดี๋ยวเราไปเดินกันสองคนก่อนให้มารับกี่โมง
เดี๋ยวต้องก็มาดูนะ
ตอนนี้เราก็มาเช่ามอเตอร์ใส่150 บาทถ้าใครสนใจก็จริงๆเขามีบริการให้ขับกลับกรุงเทพเลยนะ
จริงเหรอพี่
ขับกลับได้นะ
เจอกันพี่เดี๋ยวทำบัตรใหม่
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
เฮ้ย
ทางดอกแดกทางดอกแดก
สวัสดีครับผมนะฮะตอนนี้นะฮะ
สวัสดีครับ
พบกับเด็กถิ่น
เด็กถิ่น
ตัวจริง
นี่อยู่มากี่ปีแล้วเนี่ย
เอ้ยไหนเอา
ถ้าไม่เชื่อนะว่าเด็กถิ่นมึงดูหน้าตา
เอ้ยเขาพูดไทยไม่ได้พูดเขมร
พูดอะไรไม่ได้เหรอ
หนักแล้วเนี่ยพวกมึงอะ
เปล่งปรังปริงปรงปริงปรึงปรัง
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย อย่าดึงใส่คนดูเด็ก
เฮ้ยอย่าดึงดิ
อย่าดึง
เลยพี่
โอเคเอาล่ะแนะนำตัวหน่อย
ไม่คนดูเขาบอกใส่39ที่ใส่ซ้ายแหละให้คนดูใส่ซ้ายแหละ
40
กูบอกแล้วถ้าเขาอยากได้สีดำ
ตัวจริงไอ้สัตว์ตัวจริงตัวจริงเนี่ยตัวจริง
ถ้ากวนตีนร้านกูบล็อกไม่ขาย
แนะนำตัวนิดนึง
ผมแท็กกิติศักดิ์
โอเคคนรู้จักกันหมดแล้ว
ขอบคุณมากขอบใจมาก
อันนี้แท็กเจ้าของร้านไบเคิลเลยนะ
ไบเกนช็อป
ดีนิ้วขึ้นมาป่ะไม่ขึ้นกูไม่เอาขึ้นกูไม่เอาขึ้นนี่แล้วก็นี่พี่บอม
ครับผม
บ๊ายบายหน่อย
ขายกางเกงในมือสอง
ขายกางเกงในมือสองนี่บังอะไรครับเนี่ยบังอะไรครับเนี่ย อะไรครับ
บิ๊กครับ
บังบิ๊กนะฮะโอ้โหวันนี้นะฮะเรามีเจ้าถิ่นมาพาเราไปเล่นคาสิโน
เฮ้ยมาหาของดูของ
ของได้
ชอบแว่นมึงมากเลย
วันนี้จะพาไปไหน
พาไปโกดัง
โกดังอะไร
เฮ้ยโกดังเลยเหรอ
บอกก่อนว่าจะไม่เห็น feel แบบคนนั่งคัดของนะ เพราะหนึ่งตอนนี้ประเทศมันปิด
อ๋อ
เขาขอแต่เขาพาเข้าไปดูโกดังได้ว่าของเยอะขนาดไหนแต่ไม่ให้ดูตอนกำลังคัดของแยกของดูไม่ได้ถ้าดูคัดของแยกของมาดูที่ร้าน
เขา
แล้วเราไปคัดของได้ไหม
เราคัดได้
คัดได้
เฮ้ย
รุ่นใหญ่ขนาดนั้นเหรอ
ใครพาไปคัดครับ
มากับกูมากับกู
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะว่าไอ้แท็กจะพาเราไปไหนบ้าง
ครับ
ก่อนจะไปก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
เราด้วยครับผม
ฝาก
แล้ว
แท็กด้วยนะ
โอเค
ไป ไป
อันนี้กี่ช้าอ่ะ
เพื่อนผมเมาครับต้นทีครับ
มีเสี่ยวพาเดินนะครับ
นี่ฮะมีเจ้าถิ่นพาเดินมันก็จะรู้แบบรู้ลงรู้แหล่งหน่อยถ้าเห็นทริปที่แล้วคือไม่รู้เรื่อง
คนใหม่อ่ะ
เชื่อแม่งได้มา เชื่อ
ไอ้เขาพามาดูร้านนู้น
เขาพามาดูร้านไอ้สัตว์ อันนี้เป็นร้านอะไรวะครับ
ขายรวมกัน
อ๋อขายหมดแต่นี่คืออะไรก็คือเป็นบรรยากาศของการเปิดกระสอบไอ้รองเท้าหนังใช่ไหม
เรดวิงเทเลกูด มีหลายอย่าง
ฮอกกินอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่
ต้องบอกว่า exclusive นะใช่ไหมไม่ได้ว่าทุกคนจะมาอย่างนี้ได้เนาะ
ก็เป็นลูกค้าประจำกัน
แล้วเป็นลูกค้าประจำก็เปิด mem
member
10,000 20,000แล้วก็เรียกเด็กเอา
ใช่
ไม่ใช่คนละอันกันนะอันนี้รองเท้าเอาแบรนด์อะไรน่ะ Hawkins ป่ะนี่ Hawkins นะ Thorogood นี่ Thorogood ดู นี่ ดูโหยสภาพดีนะนี่โอ้โหจะเป็ด Red Wing วะอ๋อ Thorogood อยู่ดียังเป็น Thorogood อยู่นะฮะ Thorogood USA เนาะคือ Thorogood เยอะนะเรามาสายไปหน่อยนึงเพราะว่าเขาก็เปิดกันเรียบร้อยแล้วเรายังไม่ได้แบบอารมณ์แบบลุ้นไปกับเขาเท่าไหร่เพราะว่าเขาเปิดไปหมดแล้วเรามาสาย เดี๋ยวเราจะไปดูฮะแท็กบอกว่าไปดูร้านนู้นหน่อย
จบเลยฮะ คู่นี้สวยมาก แต่ว่านี่คือโดนจองหมดแล้วทั้งกองนี้นะครับ
พวกนี้จองหมดแล้ว
โดนคัดโดนจองหมดแล้วซื้อไม่ได้นะครับ
เนี่ยชาโคเปิดเพราะว่าหากันยากๆอ่ะชาโคเปิดกี่ตู้ได้2คู่เอง
หรอ
รองเท้าทั้งหมดเนี่ยได้ชาโค2คู่ได้คีนแค่4คู่เอง
พี่ครับนี่คือ1ตู้ใช่ไหมพี่หรือว่า
ใช่ 10 กว่าตู้
10 กว่าตู้
ร้านตรงนี้จะเป็นร้านขายของสภาพดีขายของหัวทั้งหมดคือขายของแบบสวยทั้งหมดไม่มีแบบว่าของเสียที่ซ่อมมาขาย
เอาร้านที่แบบว่าเพิ่งเปิดไม่น่ามีใช่ไหมเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าแท็กกันแนะนำให้มาถึงเนี่ย7 โมง
ใช่
เรามาช้าครับทุกคนสงสัยต้องถ่ายซ่อมอีกคลิปหนึ่งต้องมีซ่อมอีกคลิป
มาช้าไม่ได้มาช้าธรรมดา พอแล้วแหละเหนื่อยก็บอกว่ามาช้าไปกี่ชั่วโมงแท็ก3
นี่ร้านนี้ก็ได้
ชั่วโมง
บอกแล้วให้ออกตี 3ขายของกลางคืนออกตี 3มาถึงนี่หาของเสร็จกลับไปทำความสะอาดกว่าจะได้ขายกำไรคู่200 300ลูกค้าต่ออีก
อย่าต่อกันเลย
นี่พูดดัง
พูดดังเลย
ต้องเซียนนะ ไม่เซียนทำไม่ได้นะครับ เธอไม่ต้องโทรไม่ต้องโทรไม่ต้องโทรมาหากันเลย
โอ้ย เฮ้ยสีม่วง อันนี้คือแท็ก
อันนี้คืออะไรเนี่ย
นัดมาดูของกันแล้วใช่ไหม
ของที่เขาเก็บให้
อ๋อ
โอ้ย
นี่คือมาอยู่เขาเรียกว่าโซนตรงไหนวะตลาดตรงไหนไม่รู้อะ
น่าจะ
ไม่ได้ในลืมนะ
ไม่ลืมต้อง
นี่ไม่ได้กินไม่รู้
จริงๆนะไม่รู้เลยว่าในนี้มันมีของอ่ะนี่นะฮะ
แท็กเอาอะไรครับเนี่ยชาโค
ชาโคดูผมคัดของที่ผมคัดสภาพนี้
คือสภาพดี
ใช่
เอา
เราเช็คทุกคู่แท้ไม่แท้
ปกติเอา
ไหนมันดูยังไงชาโคอ่ะ
ชาโคดูตัวเลขตรงนี้
เฮ้ย
ของแท้จะมีเลขก๊อปปี้ไม่มีมันก็มีบ้างที่พื้นสึกอ่ะเราก็ช่วยซื้อเข้าไป
อันเนี้ย
ข้างหน้าเขาจะเก็บให้เราอีก มันเป็น step ไง
อันนี้ก็จะเป็น Converse X Off Deck นะฮะอันนี้เป็น Converse X Off Deck อันนี้เขาเปิดขายอยู่แสนกว่าบาทเขาลดให้พิเศษ400
อะไรนี่มึงอ่านชื่อไม่ออกเหรอเอาไว้ตรงนี้แหละ ดูป้ายด้วยดูป้าย
อยู่มาแล้ว700อันนี้เป็นบางบิ๊กนะฮะไอ้จะเปิดกระสอบเป็นกระสอบอะไร
เข้าไป
อ๋อผ้าใบนะฮะอันนี้สดๆเลยนะ
แวนเวิร์ด
อันนี้คือคัดใช่ไหมครับบาง อุ้ย อันนี้คือน้ำแรกเลยใช่ไหมครับบาง
ใช่ใช่
จ้าเอาแล้วนะฮะมีการเกิดคัดเกิดขึ้นนะครับขอดูหน่อยนะครับ
ไปทิ้งที่ร้าน
อันนี้ก็เป็นไอแบรนด์อะไรวะเอิร์ธ
พาราเดียม
พาราเดียมนะไอเอิร์ธชอบใส่ มีพาราเดียม
พาราได
มีพาราไดไอ้เคี้ยกูจะเล่นอยู่แล้วไอ้สัตว์เอ้ยอันนี้เป็นแหวน SK8 นะฮะ เล่นสเก็ตบอร์ดได้คู่เท่าไหร่ครับถ้าคัดนะ
มันอยู่ประมาณ200 บาท
คัดคู่ละ
ใช่ใช่ยกกระสอบ
อ๋อถ้ายกกระสอบนะ
ใช่ใช่ยกกระสอบ
200ราคายกก็คือต้องเอาทุกคู่นะ200คือเดี๋ยวก่อนนะฮะเมื่อกี้พวกกูทำงานกันอย่างขมักเขม้นมึงทำอะไรครับเนี่ย
หารองเท้าใส่
หารองเท้าใส่ เย้
มึงดูเป็นไหม
แท้
ดูยังไงของช็อปใช่ไหมมันดูยังไงงานช็อปดูงานดูอะไรอะ
อุ้ยหลายอย่างที่เขาสอนกันมาว่าเนี่ยดูเส้นนี้ให้ตรงข้างหลัง จะเป็นของแท้แต่นี่ผมไม่แม่นนะแวนอ่ะเพราะว่าหนึ่งผมไม่ได้สายผ้าใบ
ไม่ได้ขาย
ผมสายแตะใช่ผมขายแตะคนเดียว
มาลองใส่
แต่ความรู้สึกอะผมว่าแท้นะ
อันนี้คือกำลังทำส่งให้เมีย ทุกครั้งนะครับที่เนมจะซื้อของต้องถามเมียตลอดนะครับผมงงเหลือเกินจะกลัวอะไรกันนักกันหนาก็เมียเนี่ย
ต้องรออนุมัติจาก
ไม่ถ้าเมียแบบว่าชอบแบบเนี้ยเราจะได้มั่นใจไงว่าเอ้ยมันดีอะไรอย่างงี้ไง
นี่นะฮะเขากำลังแยกของอยู่ใช่ไหมครับพี่ อันนี้กำลังแยกของเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่แล้วก็ผู้หญิงผู้ชายอันนี้น่าจะเป็นของผู้หญิงหรือผู้ชายพี่
ผู้หญิง
อ๋อผู้หญิงหมดเลยใช่ไหมตอนนี้อ๋อกำลังแยกของเข้าร้านนะฮะ
แยกผ้าใบแยกผ้าปอก
เรียบร้อยครับเบอร์7
ครับผมก็ ช็อปนิดๆหน่อยๆของสวยของดีของถูกก็ต้องซื้อจะพาไปไหนอีกเนี่ยจะพาไปเสียตังค์ที่ไหนอีก
เราบังอยู่
เราบังอยู่โอเค เดี๋ยวไปดูร้านต่อไป
โอ้ยฮะต้องบอกว่าโคตรโคตรสุดตีนอะหาถูกนี้ไม่รู้จะต้องหาที่ไหนแล้วนี่นะหัวเชล Converse นะครับ Nike Air Jordan นะฮะ ไนกี้ครับผมต้องบอกว่าเป็นแบบเป็นไซส์ผู้หญิงเนาะ
ไซส์เล็ก
คู่ละเท่าไหร่รู้ไหมครับอันนี้ราคาส่งนะคู่ละ7 บาทแต่ต้องเอาขั้นต่ำ50 คู่จะใส่75 35ป่ะวะ350
คุ้มนะ
ไอ้เหี้ยถูกสัตว์
ถูกนะถูก
มึงเอาไปขายคู่ละ30 บาทได้เลยเนี่ย
จริง
เมื่อกี้7 บาทผมว่าถูกแล้วนะผมคิดว่าแม่งไม่มีถูกแล้วนะ ผมขอโทษที่ผมพูดคำนั้นไปว่าถูกสุดแล้วอันนี้ถูกกว่าทุกคนดูของ
รองเท้าผู้หญิงเนี่ย
เป็นรองเท้าผู้หญิงนะฮะเป็นรองเท้าผู้หญิงนะ ของเรานี้นะครับคู่ละ4 บาท เชี่ยถูกสัตว์
เนี่ย
ถูกสัตว์
ขั้นต่ำ50 คู่
ขั้นต่ำ50 5 20 200
นี่ขายปีกคู่ละ20 บาท
มึงเอามาใส่เล่นๆมึงขายคู่20ได้เลย
อยู่ไหนครับ ตอนนี้เราพามาดูกางเกงดิกกี้นะครับผม
อันนี้เปิดคัดเหรอพี่
อันนี้ยกเลยครับเพราะว่ามันเป็นดิกกี้ล้วน
เอาได้อยู่แล้วสบายมาก
ใช่ขายได้ทุกตัวใครอยากได้ก็ไปติดตามใน IG ลองสไตล์
ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นครับ
ไม่ขึ้นใช่ไหม
ไม่ขึ้นให้ครับล้อเล่นครับผมอันนี้มาคัดของไปขายใน IG นะฮะ
จะเป็นพวกดิกกี้พวกแบบขาต่ออะไรอย่างเงี้ย
ผมขอฟรี2 ตัวเลย
เอาตัวนี้ไป
พี่ผมเอาไปโฮมอ่ะพี่
เอาตัวนี้มา
เฮ้ยการ์ดเอาไปเอวเข้าเอาเอวเข้า ใส่สองคนไก่เนมมา
ไอเนม
เอาไปใส่
ใส่สองคน
กูใส่ได้สองคน
นี่ขาต่อออกอีกแล้วนี่
โอ้ขาต่อนี่
ตัวนี้ขาต่อออกเยอะ วัยรุ่นชอบกันครับจะมีขาต่อ874อะไรอย่างเงี้ย874อะไรเงี้ยมันก็จะมีบอกว่า874 original
ผมเคยเห็น123อ่ะพี่มันแท้ป่ะ มันเขียนว่า
123 พยายามขึ้นบก
มันเขียนว่าดิกด็อกอ่ะพี่มันใช่แบรนด์เอาไปไหนเอาขโมยหมดเลยนะขโมยหมดเลยนะ
ไม่ผู้หญิงไม่มีเฮ้ยมาอีกแล้ว
เฮ้ยขาต่อเยอะว่ะ
อันนี้เป็นสีหายาก สีเขาเรียกว่าเทา charcoal แล้วอันนี้ก็จะเป็นนี่อันนี้จะเป็นรุ่นเขาเรียกรุ่นเอวพับเอวพับจะเป็นงาน US นี่มันจะมีบอกเป็นงานเก่ากว่าทุกรุ่น
เขาบอกเขาเป็ดสดว่ะมึงลงไปถามเลยสัตว์สดสดจริงว่าเรียกมาต่อยกูตัวเลย
ตอนนี้ฮะ
เฮียหมูติดฟัน
โอ้ยทุเรศว่ะ
โอ้ยตับ
ตอนนี้อยู่ไหน
หมูติดฟัน
พูดเบาๆเดี๋ยวคนอื่นได้ยิน
ไม่รู้ ตอนนี้มันเป็นโกดังลับ
ผมไม่รู้
คือจะเข้าได้ก็ยากแล้วเพราะว่ามัน
เข้าโกดัง
เดี๋ยวก็จะเข้าหน้ามึงไงครับ
อันนี้เป็นโซนโกดังเก็บของ
ต้องบอกว่าบอกเป็นที่รับ secret จริงๆเนาะต้องขอบอกนิดนึงว่าแหล่งที่ผมยืนอยู่นะตรงนี้นะคือน้ำหนึ่งของโรงเกลือ
รอบนี้ไม่เสียเที่ยวแน่นอน
ต้องบอกว่าอยู่ในโกดังเลยใช่ไหมฮอน
ใช่ใช่ครับพี่
โอ้โหเป็นโกดังลับเลยนะ
นี่ครับสวัสดีครับผมฮอนนะครับผม
แล้วต้องบอกว่าวันนี้ exclusive มากเพราะฮอนพามาถึงว่าไอโกดังใหญ่ต้องใช้คำว่าน้ำแรกเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับพี่อันนี้เป็นที่เปิดของเลยเปิดตู้เลยแล้วก็เป็นเปิดคัดเลยแยกหัวแยกหางอะไรที่นี่เลย
เท้า
เอ้ยไนกี้นี่ฮะอยู่ดีๆก็มีของหล่นมาหาเราเลยนะฮะนี่ครับ Yeezy นะครับผมก็คือต้องบอกว่านี่ก็เป็นอีกแก๊งหนึ่งครับที่เป็น Yeezy ไม่ใช่ นี่เป็นอีกแก๊งหนึ่งที่แบบว่ามาหาของด้วยกันก็มีพวกแท้พวกอะไรพวกนี้ตอนนี้หลักๆของฮอนก็คือหาของที่โรงเกลือ
ใช่ใช่
แล้วก็ขายใช่ไหมแล้วเป็นไงของหายากไหม
ถามว่าหายากไหมผมว่าก็หายากนะพี่ส่วนหนึ่งคือราคาค่อนข้างสูงด้วยแต่มันก็มีทุกวันนะมีทุกวันครับพี่ก็มีแบบของหลุดบ้างอะไรบ้างก็พอได้พี่
อันนี้ถือว่าเป็นกระสอบอเมริกาล้วน
ใช่
ใช่ไหม
เราจะมาเปิดให้ดูกัน
ครับ
มูลค่าเท่าไหร่
ไม่บอกเพราะว่ากูกลัวแล้ว
ไอโจเอาแล้วฮะไอโจตัดของเรียบร้อย
ไอโจตัดของไอโจตัดของไอโจตัดของ
แล้วไปเจอกันที่ IG
ไม่ขึ้นครับผมไม่ขึ้นอันนี้คือต้องบอกก่อนนะว่าอเมริกาจริงๆใช่ไหมล้วนเลยเหรอ
ล้วนถ้าของปลอมกูว่าเนี่ยขับรถกลับแล้วทิ้งเลย
อุ้ย เดี๋ยวดูนี่ฮะโคตรได้นะครับผม
มี80 80ปลายปี
เต็มอยู่
หัวคิ้วหนาผมว่าได้ทุกคู่นะดูจากผิวเผินนี่อย่างนี้แวน
คู่เนี่ยสวยมาก
80สีดำ
แล้วสภาพดีอ่ะ
นี่
เนี่ยเรามองง่ายๆคร่าวๆคืออะไรที่แม่งเป็นสีที่ไม่ใช่สีขาวแม่งได้ราคากว่าอยู่แล้ว
นี่ก็
นี่ The Winner เหมือน The Winner ไหม
ไม่ใช่อันนั้น The Winner
อันนี้คืออะไรโจ้ อธิบายเขาฟังหน่อย
ไอ้คือ70แหละ
70
เนี่ย70วินเทจไม่ก็60นะ
งานวินเทจ
กูว่า70หัว2ชั้นนะ
คุณคิดว่าปีไหนครับระหว่าง60กับ70
สีตะเข็บดูข้างหลังดิข้างหลังเป็นสีตะเข็บแบบ detail แบบ70นะ
แต่วันนั้นผมเจอสีตะขาบหลอนเลยอะวิ่งกันให้พันต้องบอกว่านี่คือกระสอบรองเท้าอเมริกาวินเทจล้วนนะตบมือครับผม สุดยอดนะฮะโจโจ้รับไปครับเดี๋ยวเราจะไปดูคลังเสื้อก่อนเราจะไปหากระสอบเสื้อหน่อยไอ้สักหน่อยดีกว่า
มานี่ต้องไปกระสอบ
มันต้องโดนกระสอบเสื้อ ต้องบอกว่าเราอยู่ในโกดังกระสอบแบบโคตรจะแบบ
เยอะไม่แล้วมีทุกอย่างเลยเสื้อยืดฮาวายเสื้อเชิ้ตเสื้อโปโล
ใช่คือทุกอย่างเดี๋ยวพาเข้าไปดู ต้องบอก exclusive นะครับ exclusive มาก
นี่
โอ้โหสุดยอดฮะดูแผนผมแผนออกไปครับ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 โอ้โหสุดลูกดูเลยอ่ะน้อง เฮ้ย อีลูกหนึ่งเท่านี้เลย
ก็วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันเพราะว่า ลูกนี้ ต้องไปติดตามอีกคลิปใช่ป่ะ
เดี๋ยวรอดูเลยว่า
exclusive สุด
โคตรโคตรนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากระสอบนี้จะเป็นยังไงบ้างยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ใช่ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมานะครับ
ครับผมอ่ะแล้วก็
ขายของอีกแล้ว
ขายของอีกแล้วนะฮะอ่ะอย่าลืมนะฮะคลิปหน้านะฮะรอเลยฮะลูกนี้จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูนะฮะ
คือร้านแน่นอน
ร้านแน่นอน100%นะฮะฝากด้วยครับผม
แล้วพบกันใหม่กับ Dogtez Channel
นี่ก็จะเป็นโซน ของฟรีหยิบได้เลย นะครับเนี่ย หยิบได้เลย เพราะ <laughs> ร้านผิดแต่ของอยู่ตรงนี้เอ้าจริงปะ ถ้าจะหยิบได้ป่ะมึงว่า
หยิบได้
มันไม่มีใครเห็นนะเว้ย
ใครจะรู้
มึงดูดิ
เฮ้ยเขามีกล้องวงจรปิดนี่ไง
อ๋อมีกล้องวงจรปิดตรงนี้อ๋อขอโทษครับ <laughs> มีเครื่องเป่าลมด้วยไป